เคได้เลย ใส่น้ำตาลจักหน่อยก่อน เพื่อความกลมกล่อม ตำมะกอเหลืองเด้อพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวมาแล้วมั้ง โอ้ย ตายใกล้ขนาดนั้นเลยบ่ นี่ตำครกนี่ ไม่ใช่โคกนี่ กอเหลืองนี่ ยั่วๆ นี่ เติมน้ำปลาน้อยหน่อย
โรงเรียน ถ้าไม่อยู่ก็ต้องมีซิลิโคน
ร้านค้ามีผักบ่เนาะตามเลย มา มาพี่น้องมา โอ้ ตำมะกอเหลืองเป็นตาแซ่บแฮงในบาดมื้อนี้ จวดจวด พี่น้องเอ้ย จวดจวด เอาไปเก็บละ
ต้องใช้ไฮเตอร์ขาว
โอ้ย ไม่ได้แกงนี่ ต้มยำนี่ ไข่ผูกนะ ฮะ ได้แล้ว โอ้ กับข้าวมันก็กับข้าวแกะ พี่น้อง พอครัวแกะเด่น นี่ต้มเล้ง ต้มเล้ง ต้มเล้งพี่น้อง ต้มเล้ง นี่มันยังไข่เค็ม ถ้วยใบใหญ่มาป่ะ นี่ไอ้ใบใหญ่ๆ นี่ ผงนัว เก็บก่อนผงนัว
มาเว้ย
ตามมือเลย ตามเอ้ย มา มา บาดนี่ได้เวลาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว เจ้าของบ้านมาแล้ว
มันมาอยู่ติดอยู่ของบ้าน หน้าก็บ่กินข้าวกินปลา กินแต่เหล้าแต่เบียร์ เมียนี่ยิน เมียนี่ด่าอีกละ จวดจวดเด้อพี่น้องเด้อ ข้าว แม่ค้าเฮ็ดจั่งใดมานี่ คือเป็นจั่งซี้ ใส่เบิดจั่งซี้เลยบ่ จอดเลย จุดจวดนี่แกงอะไรนี่ฟักทอง บ้านเขาเอิ้นบักอึบ่
แมนครับพ่อ
บักอึเนาะ แกงบักอึใส่ยังไง มาล้างมือมาตามมา เดี๋ยวนี้ใส่อะไรเบานี่มันพอแล้ว อันนี้ใส่จานไม่ได้นี่หว่าเอานี่ออกก่อนเบาใส่นี่เทที่ลูกน้ำเทที่
นี่ก็ได้ อ่า มันต้องมี
อืม เรื่องอย่างมูแกงอย่าง เรื่องอย่างนะ เป็นปลาร้าบอก
บ่ฮู้กันนะพ่อ
โนแมนเนาะ น้ำพริกอะไรไม่รู้อ่ะก็งงงภาษาทางใต้เขา
น้ำพริกเหนือหรือเปล่าพ่อ
ไม่ใช่ ทางใต้เขาเรียกคู่อะไรไม่รู้ เรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อยมาเด้อ
เพราะเขาอยู่หลังรถ
เอามะละกออยู่นี่นี่หว่าชุดนึง เดี๋ยวมันกระจายมันไปทิ้งหมดแล้วเหรอ
นี่นะ พริกอะไร ต้องทดสอบ
โอเคจบคลิปไปแค่นี้ก่อน